สวัสดีครับ สาวสาว
จะขอ กันกล่าวเคล็ดลับ
ฐานโบนิต้า นี่สิครับ
สุดยอดเคล็ดลับ ควรรู้
หน้าอกจะฟู น้องหนูจะฟิต
ช่วยเนรมิต ความสาว
ผิวพรรณเปล่งปลั่ง เนียนขาว
คืนความใสสาวพรังพรู
โบนิต้า ของเขาดี
ผู้หญิงควรมีติดไว้
สวดทรงองค์เอวดูชัยไล
ดูสวยดูใส สาสู
ฐานโบนิต้า แล้วมันใจ
หนุ่มเห็น ชะไม ตาดู